สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องเกมการ์ดดัตนะครับ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นของ Famicom ฟึบ จะเป็นตัวนี้ อ้าวกลับหัวเวรกรรม นี่นะครับ นี่ผมเก็บไว้ ไม่ได้โดนน้ำเลยนะ แต่มันพองซะงั้นตัวกล่องเสียดายจัง ก็จะมีการ์ดให้ตามรูปนะครับผม แล้วก็จะมีวิธีเล่นเสียบการ์ดแล้วก็รูดบาร์โค้ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องมันมีอะไรบ้าง ในกล่องที่ให้มาก็จะมีการ์ดของเขาเองนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นพวกบอกพลังโจมตี บอกพลังป้องกัน บอกพลังในการยิงท่าไม้ตายอะไรหมดเลย มีหลายใบเลยครับ แล้วก็จะมีใบเปล่ามาให้ด้วย ใบเปล่าเนี่ยเอาไว้สำหรับเราไปหาบาร์โค้ดมาติดเองนะครับ ติดด้านหลัง แล้วเจอเป็นท่าอะไรแล้วก็มาเขียนเขียนเขียนใส่นะ แต่ว่าในนี้เขาจะให้มาแต่พวกเลเวลที่ไม่ค่อยสูงมากนะครับ แล้วมีไอ้การ์ด item ให้มาด้วย แต่มันจะเป็นของมาจากกล่องมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ พลังมันยังต่ำๆอยู่ item ก็เป็น item ที่มันยังไม่ค่อยโอเค เราก็ต้องไปหาบาร์โค้ดใหม่ๆมานะครับ เขาก็จะให้เราเทบาร์โค้ดไปเลย โอเค ในกล่องจะมีตลับเกมมาให้อีกตลับหนึ่งนะครับ เป็นตลับเล็กๆ ตลับนี้ดราก้อนบอล แล้วก็เครื่องอ่านการ์ด ตัวนี้ตามรูปในกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตลับเกมเสียบเข้าในช่องนี้ แล้วก็ไปต่อเข้ากับเครื่อง Famicom ครับ โอเค แล้วเสียบเข้าที่เครื่อง Famicom นะครับ ดราก้อนบอลของเครื่องบาร์โค้ดครับ แต่หลายคนน่าจะเคยเล่นแล้วแหละ แต่ว่าสมัยก่อนมันจะมีพวกตลับ hack ด้วย โดยเราไม่ต้องรูดการ์ดครับ ใช้ตลับเกมธรรมดา Famicom ธรรมดาเนี่ยเสียบเล่นได้เลยนะฮะ แล้วมันก็จะล็อกตัวละครเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ในเกมจะมีอยู่ให้เลือก2อย่างนะครับ อันนี้เป็นศึกประลองยุทธนะครับ อันนี้เป็นหอคอยคาริน ในหอคอยคารินเนี่ยมันจะไว้ test ตัวการ์ดนะครับ ว่าเราได้การ์ดบาร์โค้ดมาเป็นอะไรแล้วก็ไป test ดู อันนี้เป็นบาร์โค้ดที่ผมทำเองนะครับ พลังจะสูงกว่าที่เขาให้มาอยู่ แล้วก็จะมีท่าไม้ตายเดี๋ยว test ให้ดู รูดติดไหมน้องโอ้ชีวิต ไม่ติด ไม่ถนัดไกลเกินโอเค พิโกโลติดนะครับ ในนี้เขาก็จะบอก status บอกตัวละครนะครับ HP เท่าไหร่ BP เท่าไหร่ DP เท่าไหร่ เป็นพิโกโลเลเวล ซูเปอร์พิโกโลนะครับ ท่าไม้ตายเลเวล2นะฮะ ถ้าจะ test ใบอื่นก็ลอง test ดูทำไมหงอคงผมไม่ติดวะ โอเค ติดละ รูดการ์ดตัวนี้มันบอกให้เราใส่การ์ดไปแล้วดึงอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆเราจะรูดซ้ายรูดขวาได้หมดนะ ซูเปอร์หงอคงครับ เลเวล4ท่าไม้ตายพลังหมัดไคโอ เป็นซูเปอร์ไซย่าแต่ใช้หมัดไคโอซะงั้น โอเค เราไป title กัน เวลาเราจะ test การ์ดก็มา test ในนี้นะครับ เล่นลานประลอง อันนี้น่าจะเป็นเล่น2คนนะ ผมไม่เคยเล่นโหมดนี้ฮะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ เป็น battle ครับ 2คน play 1กับ play 2เนาะ หลักๆของตัวเกมเวลาเราเล่นคนเดียวจะมี2โหมด เล่นเป็น Battle Royale ครับ แล้วก็เป็น Tournament Mode Tournament Mode เนี่ยจะเป็นโหมดจริงๆของเกมนะครับ คือเขาจะให้เราเล่น2รอบ พอชนะรอบแรกปุ๊บ เราจะได้สู้กับบอสเป็นฟรีเซอร์ครับ แล้วเกมก็จะ จบฟรีเซอร์ เกมจะ auto save ให้เรา เล่นอีกรอบหนึ่งครับ เราต้องสู้กับบอสเป็นเซลล์ครับ พอผ่านเซลล์ปุ๊บ เกมจะขึ้นฉากจบมา แล้วก็จะ เป็นลบ save ออกนะครับ เริ่มใหม่ทีจะเป็นฟรีเซอร์เหมือนเดิม ส่วนตัวนี้จะเป็น Battle Royale เนี่ย โหมดพบกันหมด4ตัวละคร อันนี้จะค่อนข้างจบไว แล้วก็เป็นเหมือนโหมดซ้อมนะครับ เพราะว่าศัตรูในนี้เลเวลจะไม่สูง เลเวลต่ำครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้การ์ดดีๆ เราชนะสบาย แต่ว่าใน Tournament Mode อะ ถึงศัตรูจะเลเวลไม่สูงครับ แต่ว่าบอสอะเลเวลสูง เลเวลเต็มเลยนะฮะ ฟรีเซอร์กับเซลเนี่ยเลเวลสูงมาก ต้องหาบาร์โค้ดดีๆมาสู้ครับ ไม่งั้นสู้ยากครับ โดนตบ2ทีร่วงแล้ว ไม่ติด ต้องติดแล้วแหละ โอเค ซุปเปอร์โกคู โอเคครับ มาเล่น Battle Royale กันครับ พลังศัตรูจะไม่สูงครับในโหมดนี้ ต่ำ โอ้ เราเยอะกว่าเพื่อนเลยแหละ ถูกต้องครับ 90,000 ศัตรูมีแค่ 26,000 เต็มที่ มันจะสุ่มสู้นะครับ ว่าใครจะสู้กับใคร อันนี้เป็นบาเรีย 17 ใช้บาเรีย ถ้าเป็นเวลาครับ ถ้าเวลาหมดการต่อสู้ก็จบ อันนี้ผมใช้หมัดจอมเทพ มันคือการพุ่งชนนั่นเอง <laughs> พุ่งชนทีเดียวตายเลย อันนี้แสดงว่าคอมสู้กันเองครับ โกฮังกับไซเบอร์แมนตีกัน โกฮังก็เสียพลังไปครับ 14,000 เอ้ยไม่ใช่ไซเบอร์แมนโทษทีฮะ ซาบอน ซาบอน 13,000 โอเค ของผม BP จะลดลงทุกครั้งที่ผมกดใช้ท่าไม้ตายนะครับ ชนะแล้ว เราจะมีท่าไม้ตายแค่หนึ่งท่าแค่นั้นครับ ลองเล่นทัวร์นาเมนต์ไหมทัวร์นาเมนต์ผมน่าจะเล่นผ่านฟรีเซอร์ไปแล้วแหละ อันนี้เป็นเซลล์ ถ้าเซลล์ก็จะเก่งเก่งชิบๆเลยครับ ต้องเปลี่ยนตัวนะ ซูเปอร์หงอคงคงสู้ยาก อาศัยยิงระยะไกลเอาครับใช้พิโกโล ไม่รู้รอดไหมเดี๋ยวลองดูก่อน ไม่น่ารอด โหมดนี้ศัตรูก็จะเก่งกว่าโหมดที่แล้วนิดนึงครับ แต่ก็ยังสู้เราไม่ได้หรอก แต่เราก็จะสู้บอสไม่ได้เหมือนกันลำบากเลยแล้วครับ โอ้ เราเจอ16ใช่ไหมอ๋อเจอ18ยิงพลังคู่เลยทีเดียวครับ18แต่พิโกโลผมก็โหดนะ แต่สู้เซลล์ไม่ไหวจริง โอ้พิโกโลแพ้16ครับ ลาดิเจอกับโกฮัง โกฮังร่วง กูว่าแล้ว เราเจอเจ้าสึ มันนะ สนุกครับ แต่ว่าก็ต้องมีการ์ดดีๆด้วย ถ้าการ์ดไม่ดีเล่นแล้วหงุดหงิด ตายไวมาก ศัตรูพลังสูงมากๆจะยิ่งโจมตีแรงนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนผมสู้กับเซลล์ได้เลย แป๊บเดียวผมแพ้เลย ท่าเดียวกัน เวนเอ้ย Ginger Town มีผู้สูญหาย 15,000 คนครับ ฝีมือของเซลล์นี่เอง โอเค เราก็ไปให้มันจัดการเถอะ เซลล์ถือกำเนิดมาจากดรเกโรคอมพิวเตอร์ของดรเกโรนะครับ มาสู้กัน แล้วเราก็แพ้ครับ มันโผล่มาร่างสมบูรณ์นะ <laughs> ไม่ใช่ร่างไอ้นี่นะ พลังเยอะมาก หมดเวลา โอเค เอ๊ะอาจจะรอดอยู่ครับ อาจจะรอดอยู่ ในช่วงหมดเวลาเนี่ยเราสามารถจะรูดการ์ดเพิ่มพลังได้นะครับ เดี๋ยวผมหาการ์ด item ก่อน ใช้การ์ดอะไรดีวะ มันไม่ค่อยมี item ดีๆเลย ใช้เสื้อเกราะของชาวไซย่าแล้วกันครับ ไหนๆเขาก็ให้เรามาแล้ว ใช้ใบจริงไปเลยครับ ใบนี้เพิ่มพลังป้องกันอีก 50% พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 50%ครับ เซลล์ก็ใช้เหมือนกัน ว้าว ไม่รู้มันใช้อะไร DP ผมเพิ่มขึ้นมาแล้ว เพิ่มพลังป้องกันก่อนไม่ไหว เซลล์เพิ่มพลังสำหรับการต่อสู้ครับ พลังยุทธ เคลียร์ เคลียร์ ผมตีมันไม่ค่อยเข้าเลยเห็นไหม พลังยุทธมันเยอะกว่า พลังยุทธผมมีแค่ 4,000 เอง เพราะผมยิงพลังมาเยอะ โอ้ ร่วงจนได้ พลังยุทธมันเหลือ 60,000 นะ พลังยุทธผมมี 4,000 โดนต่อยร่วงเลย ไม่ผ่าน เวลาโจมตีพลังยุทธก็จะตกลงครับ เวลาใช้ท่าไม้ตายพลังยุทธก็จะตกลงเหมือนกัน ใจร้ายโคตร เดี๋ยวต้องหาการ์ดมาสู้ใหม่ครับ สวัสดีครับ